เอ้ย อย่าหายไว้ละลูกอย่าหายไว้ละเนี่ย ยืนขึ้นลูกยืนขึ้น
นางบุญศรีอุทัยทวังอายุ 62 ปี ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ต้องคอยปลอบโยนเด็กชายสราวุธอุทัยทวังหรือน้องทัศน์อายุ 4 ขวบหลานชายที่พิการตาบอดทั้งสองข้างและเป็นใบ้หลังจากที่นางบุญศรีต้องออกไปเก็บผักไปแลกข้าวสารประทังชีวิต จึงต้องขังน้องทัศน์ไว้ในกรงไม้ไผ่ขนาดกว้าง 1 เมตรยาว 2 เมตร สร้างอยู่บนกระท่อมไม้ที่ยกพื้นสูงประมาณ 1 เมตร ซึ่งทุกครั้งน้องทัศน์จะมีท่าทางขัดขืนเหมือนไม่อยากถูกจองจำแต่นางบุญศรีจำต้องทนเพราะว่าไม่อยากจะให้น้องทัศน์ซุกซนและอาจได้รับอันตราย นางบุญศรีเล่าว่าน้องทัศน์เป็นลูกของนายสมรอุทัยทวัง ลูกชาย ขณะไปทำงานก่อสร้างที่กรุงเทพ เมื่อแม่น้องทัศน์ท้องได้ 6 เดือนก็คลอดน้องทัศน์ก่อนกำหนด จึงได้นำเข้าตู้อบ ส่วนแม่น้องทัศน์ได้ทิ้งน้องทัศน์ไปทันทีทำให้ลูกชายต้องพาน้องทัศน์มาให้เลี้ยงตั้งแต่แบบเบาะ อยู่อย่างอดๆอยากๆเพราะว่าฐานะยากจน และด้วยความจำใจต้องขังน้องทัศน์ไว้ในกรงตลอด 4 ปีที่ผ่านมา เพราะต้องออกไปหางานทำเลี้ยงชีวิต ส่วนความต้องการในตอนนี้ก็คือ ขอให้น้องทัศน์มองเห็นบ้างก็ยังดี จะได้ช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง และไม่ต้องขังหลานให้ทรมานจิตใจเหมือนทุกวันนี้ ด้านนายพิพัฒน์ภูมิช่อผู้ใหญ่บ้านโพชัยบอกว่านางบุญศรีเป็นหญิงม่ายทุกวันนี้ได้รับการช่วยเหลือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากเทศบาลตำบลบัวบานเดือนละ 500 บาท ขณะที่น้องทัศน์ได้นมและเบี้ยผู้พิการเดือนละ 500 บาทเท่านั้น ซึ่งไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย ชีวิตของน้องทัศน์จึงน่าสงสาร และที่ผ่านมาตนกับเพื่อนบ้านก็คอยช่วยเหลือบ้างตามอัตภาพ
โอ้ตายตาย